โอ้ยเดี๋ยวดูป้ายนี่อะไรก่อนอ่านป้ายก่อนนะครับ โครงการครึ่งไร่คลายจนโอ้โหชื่อครึ่งไร่คลายจน น่าสนใจมากครับนี่ครับ สนับสนุนโดยธ.ก.ส.ครับสวัสดีครับ ผมลุงพรเกษตรก้าวไกลครับ วันนี้อยู่ที่ด่านมะขามเตี้ยครับจังหวัดกาญจนบุรี ผมทราบข่าวจากธ.ก.ส.ในพื้นที่ว่าที่นี่มีเกษตรกรคนรุ่นใหม่เป็นทายาทเกษตรกรเนี่ย เขาทำเรื่องของไร่นาสวนผสม ในลักษณะเศรษฐกิจพอเพียง รายละเอียดเป็นยังไงผมว่า ตามผมไปดูข้างในเลยดีกว่าครับ เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะกมลวรรณ รุ่งประเสริฐวงศ์ค่ะหรือว่าน้องแสบนะคะปัจจุบันก็เป็นแค่ จะเรียกว่าเจ้าของก็คือยังไม่ได้เพราะว่ายังเป็นของคุณแม่อยู่นะคะ ไร่แสงสกุลรุ่งของเราอะค่ะ ตั้งมาจริงๆอะค่ะเราเริ่มตั้งแต่ปี 2542 ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อค่ะคุณพ่อเนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านของบ้านยันเจ้าที่นี่นะคะเป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรก ก็คือไปเข้าอบรมค่ะเกษตรทฤษฎีใหม่ก็เลยนำกลับมาปรับใช้แล้วก็มาทำที่ไร่ที่นี่นะคะก็คือตามศาสตร์ในหลวงเลยค่ะ30 30 30 แล้วก็ 10% ตอนนั้นนะคะที่คุณพ่อทำไว้เนี่ย ชื่อโครงการของเราเนี่ยเป็นที่ศึกษาดูงาน ที่แรกของจังหวัดกาญจนบุรีก็จะมีคณะทัวร์ค่ะเข้ามาศึกษาดูงานที่หมู่บ้านเนี่ยเยอะมากเพราะว่าไม่ได้มีเพียงแค่โครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ก็มีอีกหนึ่งโครงการก็คือโครงการผักปลอดสารพิษด้วยซึ่งในตอนนั้นนะคะทุกบ้าน ก็จะมีมุ้ง สำหรับปลูกผักปลอดสารพิษ จน เรานำผลผลิตอะค่ะไปจำหน่ายที่ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีจนได้รับการติดต่อค่ะจาก เขาเรียกว่าเป็นห้างซูเปอร์มาร์เก็ตตอนนั้นนะคะก็คือกนกการ ก็มาติดต่อทำให้คุณภาพชีวิตทั้ง ครอบครัวเราแล้วก็คนในชุมชนนะคะเฟื่องฟูมากจนปี 44 คุณพ่อเสีย ทุกโครงการที่เคยทำมาก็คือปุ๊บหายไปหมดเลยมันก็เลยทำให้ตอนเด็กๆที่เราเคยเข้ามาในไร่มาช่วยคุณพ่อบ้างมาเป็นไม่ได้ช่วยอะค่ะเป็นตัวยุ่ง แต่เราได้เห็นภาพการปลูกผักเก็บผักห่อมะระตัดผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีคนมาดูงานเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราคือคนสำคัญ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเด็กๆคือแบบสนุกสนานมันเลยทำให้มันเป็นภาพติดตาแล้วก็ภาพจำของเราแต่ว่าหนูก็ยังโชคดีอะค่ะที่ ถึงแม้คุณพ่อจะไม่อยู่คุณแม่ก็สานต่อในสิ่งที่คุณพ่อทำไว้ แรกๆเราจะโดน เขาเรียกว่าอะไรจะโดนคนในชุมชนนะคะถามตลอดว่าปลูกแบบเนี้ย มันจะได้กินไหม มันจะพอเลี้ยงเราหรือไม่เลี้ยงครอบครัวหรือไม่ แต่ณปัจจุบันนะคะด้วยความที่เรามีผลผลิตที่มันหลากหลายกลายเป็นปัจจุบันคนในชุมชนเนี่ยก็มาช่วยเรามาช่วยกินนะคะ เราก็เลย ก็คือมันเป็นภาพจำก็ไปเรียนค่ะเรียนเพื่อคว้าใบปริญญาที่สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ในคณะบริหารธุรกิจสาขาการจัดการโลจิสติกส์ค่ะเพื่อคว้าใบปริญญานั้นนะมาให้คุณแม่ว่าทฤษฎีแหละเราได้แล้วในระดับหนึ่งก็ด้วยความที่ หนูเป็นคนหนึ่งที่ห่างครอบครัวไม่ได้ คือเราผูกพันกันมาแล้วตอนนั้นก็คือว่าคุณยายก็แก่แล้วคุณตาก็แก่คุณแม่ก็อยู่คนเดียวก็เลยทำให้เราตัดสินใจที่จะ กลับมาที่บ้านเนี่ยค่ะ ได้ง่ายเพราะว่าในวันที่หนูเรียนจบเนี่ยก็ปีที่จบนั่นก็คือปี 2559 ก็อย่างที่บอกว่า เป็นปีที่คนไทยสูญเสียคุณพ่ออันเป็นที่รักของเราก็เลยทำให้เราเนี่ยตัดสินใจผนวกกับเดิมเนี่ยเรามีความ หวังที่จะกลับมาสานต่องานของคุณพ่อเราอยู่แล้วประจบกับพ่อก็เสียเราก็เลย กลับมาสานต่องานที่พ่อทำไว้อะค่ะก็กลับมาในปี 2559 ก็มาเริ่มอบรมค่ะ Young Smart Farmer รุ่นที่ 3 ของจังหวัดกาญแล้วก็อบรมทายาทเกษตรกรมืออาชีพรุ่นที่ 3 ควบคู่กันไป เพราะว่าจัดในปีเดียวกัน คืออย่างที่บอกว่าพื้นเพทั้งหมดเนี่ยที่เห็นไม่ว่าจะเป็นบ่อปลาเป็นนาข้าวผักผลไม้ทุกอย่างที่ปลูกไว้อะค่ะคือคุณพ่อทำไว้หมดแล้วเขา หนูไม่เขาดูเชื่อว่าพ่อหนูอะค่ะ น่าจะเป็นคนที่เก่งมากคือเขามองอนาคตไว้ได้ดีมากเขาเลือกปลูกพืชอะค่ะไว้3ระดับ สั้นกลางยาวหนูเนี่ยกลับมาเก็บแล้วก็มาต่อยอดคือทำยังไงให้ ผลผลิตเราเนี่ยรู้จักกับผู้บริโภคมากยิ่งขึ้นแล้วด้วยเราเป็นคนรุ่นใหม่ จากเดิมที่ต้องขายมะพร้าวก็ลูกละ5 บาท10 บาทเราทำยังไงอะที่ให้มะพร้าวเนี่ยมีมูลค่ามากขึ้นก็ อุปกรณ์ที่เรามีง่ายที่สุดสำหรับยุค วัยรุ่นยุคใหม่อะค่ะก็คือโทรศัพท์มือถือก็เริ่มสร้าง Facebook Fanpage ค่ะคอยอัปเดตว่าวันนี้เราปลูกอะไรมาเจริญเติบโตแล้วก็เราขายที่ไหนสั่งจองยังไงขนส่งยังไงหรือแปรรูปเป็นอะไรบ้าง มันก็เลยทำให้ มูลค่าของผลผลิตเราเนี่ยค่ะคือพูดง่ายๆคือสร้างเรื่องราวให้กับผลผลิตของเรามันก็ทำให้การตอบรับของลูกค้าหรือผู้บริโภคเนี่ยมากขึ้นแล้วด้วยความที่เราเนี่ยค่ะเราปลูกแบบไหนเราบริโภคแบบไหนเราก็ให้ผู้บริโภคค่ะได้รับประทานในแบบเดียวกับที่เราทำมันก็เลยทำให้ณปัจจุบันเนี่ยไร่แสงสกุลรุ่งของเราก็เป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้น จากเดิมเนี่ยเหนื่อยมาก ปลูกเองแปรรูปเองขายเองณปัจจุบันเนี่ยเริ่มถอยตัวเองลงมา เริ่มถอยออกมา1ก้าวเพื่อให้ขยายโอกาสเนี้ยค่ะให้กับคนในชุมชน ให้เขาเริ่มผลิตเป็นแปรรูปได้แล้วเราเป็นในส่วนของผู้ประสานงานแล้วก็ผู้จำหน่าย เพิ่มช่องทางแล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับคนในชุมชนเพิ่มมากขึ้นค่ะประจวบเหมาะกับได้เงินทุนหมุนเวียนเนาะจากทางธ.ก.ส.ค่ะมามันก็เลยทำให้เราน่ะ ก้าวไปได้เร็วมากขึ้นค่ะปัจจุบันกิจกรรมของที่ไร่แสงสกุลรุ่งของเรานะคะก็ด้วยความที่เราเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่พื้นที่แรกเนี่ย 30% แรกก็คือในส่วนของนาข้าวปีนี้ค่ะเราทำทั้งนาปังแล้วก็นาปี นาปังเนี่ยเราปลูกข้าวกข 43 ไปแล้ว นาปีตอนนี้นะคะก็ปลูกข้าวหอมมะลิ105ค่ะ 30% ที่2เนี่ยเรา แบ่งออกเป็นในส่วนของบ่อหรือว่าสระน้ำซึ่งในสระอะค่ะเราก็เลี้ยงปลา ปลาของเราตอนนี้ที่มีอยู่ในบ่อนะคะก็คือปลาสวายหรือว่าจริงๆมันไม่ใช่สวายค่ะมันคือซีพีมรกต รอบบ่อเนี่ยเราปลูกต้นมะกอกน้ำ ซึ่งจริงๆตอนแรกค่ะที่คุณพ่อเขาปลูกไว้เนี่ยคือเพื่อต้องการไม่ให้แบบมันเซาะหรือว่าขอบบ่อมันพังลงไป แต่ณปัจจุบันมันสร้างรายได้ก็คือมีผลผลิต ขายผลสดเนี่ยให้เข้าโรงงานนะคะกิโลละ10 บาทแต่หนูว่านำมาแปรรูป เป็นมะกอกน้ำแช่อิ่มกิโลละ100 บาท100เลยเพิ่มขึ้นมา10 เท่าค่ะอันนี้คือในส่วนที่2แล้วก็เราเลี้ยงปลาใช่ไหมคะก็จับปลาค่ะ ในสระเอามาแปรรูปมาทำเป็นปลามอนแดดเดียวบ้างมาทำห่อหมกบ้างมาทำปลาส้มบ้างซึ่งไม่ได้ทำบ่อยๆค่ะคือ ประมาณสัก2 สัปดาห์จับครั้งเพราะว่าคือเราไม่ถนัดกับการจับก็ต้องให้พี่ๆในกลุ่มเขามาจับให้ค่ะส่วน 30% ที่3นะคะก็จะเป็นในส่วนของพืชไร่พืชสวนค่ะก็จะเป็นทั้งไม้ยืนต้นค่ะแต่ว่าพื้นที่หลักตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นผลไม้ก็จะมีมะพร้าวค่ะมีกล้วยนะคะมีลำไยค่ะมีส้มโอมีมะม่วงสำคัญที่สุดมีทุเรียนค่ะซึ่งเป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองที่ตอนนั้นเราเข้าโครงการกับท่านผู้ว่าศักดิ์สมบูรณ์โตท่านก็มอบต้นทุเรียนไว้ให้ค่ะมอบมะม่วงค่ะแล้วก็ลำไยพันธุ์จะก็มาเป็นพวงทองประมาณนั้นค่ะแต่ว่าเราเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นพวงมณีกา ก็เป็นพันธุ์ที่ท่านผู้ว่าท่านตั้งไว้ก็ณปัจจุบันท่านมอบให้ไว้อย่างละ80ปัจจุบันยังพืชอื่นๆอยู่ครบค่ะแต่ทุเรียนเนี่ยเหลืออยู่ 20% 20 ต้นเพราะว่าอย่างที่บอกว่าสภาพอากาศมันไม่ได้ทั้งนั้นที่เรามีพืชพี่เลี้ยงให้แล้วก็ยัง ไม่นี่ก็ค่อยต้องค่อยๆศึกษาแล้วก็เรียนรู้ไปอีกเช่นกัน ก็จะมีฝรั่งค่ะมีชมพู่แล้วก็สำคัญที่สุดมีไม้ล้มลุกก็จะเป็นพวกสมุนไพรก็จะมีทั้งตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดแต่ละร่องอะค่ะเรามีร่องสวนเนี่ยทั้งหมด10ร่อง 10ร่องเนี่ยปลูกพืชแทบจะไม่เหมือนกันเลยเพราะว่าเราต้องการให้พืชอะค่ะผสมผสานหนึ่งนะคะแล้วก็พืชบางชนิดเนี่ยเขาเป็นตัวล่อแล้วก็ตัวไล่ แมลง เพราะฉะนั้นก็เราต้องทำให้เขาอยู่กันได้โดยแบบ ที่เห็นว่าเราได้ผลผลิตเนื่องจากว่าเราไม่ใช้สารเคมีถูกไหมคะแต่พืชบางชนิดคือเขาจะช่วยเรียก แมลงมาผสมเกสรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งส่วนตอนนี้ค่ะ 10% สุดท้ายก็คือในส่วนของบ้านพักแต่เราทำมาเป็น ศูนย์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งก็มีเนี่ยค่ะบ่อผำ ตอนนี้ค่ะผลผลิตของเราที่สร้างรายได้มากที่สุดเลยนะคะก็คือในส่วนของผำหรือว่าสาหร่ายน้ำจืดที่เราขายเนี่ยกิโลละ100 บาทนำมาแปรรูปนะคะออกมาก็คือเป็นในส่วนของการบริโภคเนี่ยก็จะเป็นข้าวเกรียบผำแล้วก็ขนมจีนน้ำยาไข่ผำมรกตชุดละ30 บาท อีกหนึ่งส่วนสำหรับผู้หญิงความสวยความงามเป็นของคู่กันนะคะก็ทำออกมาเป็นสบู่มรกตค่ะก็มี3ขนาดขนาดเล็กสุดเนี่ย20 บาทขนาดกลาง50 บาทแล้วก็ขนาดใหญ่80 บาทสามารถสั่งจองได้นะคะก็คือเบอร์โทรค่ะ091ค่ะ753 6491หรือ Facebook Fanpage ไร่แสงสกุลรุ่งแต่ถ้า อยากเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็ search ใน Google Map เลยค่ะว่าไร่แสงสกุลรุ่งปักหมุดมาถึงที่นี่ไม่หลงแน่นอน หรืออยากจะติดตามเราตามตลาดนะคะก็ตลาดเราก็จะมีทุกวันอังคารค่ะที่ตลาดสินค้าเกษตรนะคะของด่านมะขามเตี้ยหน้าสหกรณ์ด่านมะขามเตี้ยค่ะทุกวันพุธ หน้าสำนักงานเกษตร จังหวัดค่ะเป็นตลาดเกษตรกรแล้วก็วันเสาร์ค่ะช่วงเช้าตลาด ประชารัฐธ.ก.ส.แล้วก็ช่วงเย็นจะเป็นถนนคนเดินค่ะ
อืมเห็นน้อง แสบบอกว่ามีรายได้รายวันรายเดือนรายปีนะแยกประเภทหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะก็รายได้นะคะเราอย่างที่บอกว่าเราแยกเป็นรายวันรายวันเนี่ยก็จะเป็นพวกตัดผักอะค่ะก็จะมีพวกชะอมมีดอกแครเป็นข่าตะไคร้กำเป็นชุดๆไปขายหรือว่าผักอื่นๆอย่างพวกคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็ไม่ได้เป็นของหนูคนเดียวนะคะก็เป็นของสมาชิกคนอื่นด้วยรายสัปดาห์เนี่ยอย่างผำเนี่ย ก็เป็นรายสัปดาห์ผำสด ค่ะรายเดือนก็จะมีมะพร้าวค่ะ มีกล้วย รายปีก็ปีหนึ่งได้ครั้งหนึ่งก็ข้าวเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะทำไมเราถึงใส่ใจเรื่องการแปรรูป ด้วยความที่เราอยากเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตในไร่ของเราอย่างที่หนูยกตัวอย่างเกินไปเมื่อกี้คืออย่างมะกอกน้ำขาย10 บาทบางที่ได้5 บาท10 กิโลเพิ่งจะได้100เราจะทำยังไงให้มันเพิ่มมูลค่าให้ได้มากกว่านั้น เราก็เลยนำมาแปรรูปอะค่ะ เพิ่มจากเดิมเนี่ย1 กิโล10 บาทหนูขาย1 กิโลเนี่ย100 บาทเป็น10 เท่า คือเราต้องทำยังไงก็ได้ค่ะให้ปริมาณน้อยๆแต่มูลค่ามันเยอะหรืออาจจะขายต้นพันธุ์ก็ได้คือทำยังไงก็ได้ค่ะให้ จากเดิมที่มันต้องอยากจะได้สมมุติเราตั้งเป้าไว้ว่า1 วันเราอยากได้ มีรายได้200หรือ300ทำยังไงอะให้ จากเดิมสมมุติเราขายผักกันมา10 บาทอะโหยกว่าจะได้300นี่คือ30 กรัมนะพี่ อาจจะทำอันนู้นอันนี้เอาช้อนพามนะได้ละ1 กิโล100ละอีก200หาจากไหนอาจจะมากอกบ้างขายต้นไม้บ้างนู่นนี่นั่นบ้างคือขายให้มันน้อยแต่มันมีมูลค่ามากที่สุดก็ประมาณนี้ค่ะหลักการคิด
มีการพัฒนาของเรามายังไงบ้าง ในด้านทั้งปฏิบัติทั้งวิชาการองค์ความรู้
ค่ะ ก็อย่างที่คือตัวเราเองพัฒนายังไงนะคะเอาตรงๆจากเดิมเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ย หนูเห็นแค่เขาไปตัด ใส่ถุงแล้วก็ขาย กลับมาแรกๆเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ค่ะ ก็ยังเก็บคงเก็บแล้วก็ไปขายเหมือนเดิมแต่ในวันหนึ่งที่เราไปเจอปัญหา ผลผลิตคือเราเดินไปต้นไม้บางต้นคือมันเริ่มเหี่ยว เริ่มมีโรคเริ่มมีแมลงก็เริ่มศึกษาแล้วดูอย่างที่บอกว่าโชคดีค่ะเราเป็นทั้งทายาทเป็นทั้งยาสมาร์ทมีการรวมกลุ่มที่เป็นเครือข่าย เราก็เลยมีอะไรมีปัญหาก็พูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนกัน หนูกลับมาก็ไม่ได้เริ่มทำที่ไร่ซะส่วนใหญ่คือได้แค่เก็บแล้วก็ทำบ้างเล็กๆน้อยๆเริ่มปลูก แต่บางครั้งพอมีปัญหา ก็ไปหาเพื่อนค่ะในกลุ่มที่เขาปลูกแบบเดียวกันกับเราไปศึกษาคือไปลงพื้นที่จริงเลยเขาทำแบบไหน เรา ด้วยความที่เครือข่ายเราค่ะมีอะไรอะบอกกันหมดเพราะเราเขาเรียกว่าเพื่อนพี่น้องมันก็เลยทำให้การแก้ปัญหาของเราง่ายมากขึ้น ค่ะก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆศึกษาทดลองทำ บางครั้งก็ได้บางครั้งก็ไม่ได้พอไม่ได้ก็เริ่มละเริ่มจดค่ะคิดวิเคราะห์ว่าทำไมมันถึงไม่ได้ คือเป็นปกติของคนรุ่นใหม่ที่คาดหวังว่าสิ่งที่ฉันปลูกทุกอย่างมันจะต้องสำเร็จมันจะต้องเห็นผลแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่แบบนั้น ทิ้งบ้างเฟลบ้างร้องไห้เสียใจจนบางทีแบบแรกๆที่มาทำอะ ไอ้สิ่งที่เราคิดคือมันจะต้องออกมาเป็นแบบเนี้ย พอไม่สำเร็จปุ๊บเริ่มแล้วเริ่มถอยตัวเองกลับไปอยู่จุดเดิม อะแต่เรายังโชคดีที่ ไปเล่น Facebook เจอเพื่อนรุ่นพี่อะที่เขาทำเหมือนกันเอาเริ่มคุย พอเริ่มคุยฉันไปเรียนรู้จากเขาเอามาค่อยๆปรับใช้ มันเลยทำให้เราว่าจริงๆแล้วอะค่ะ การทำเกษตรมันไม่ได้ยากนะแล้วมันก็ไม่ได้ง่ายอยู่ที่การเรียนรู้ การใส่ใจแล้วก็เวลา ล้มบ้างพลาดบ้างอันนั้นแหละค่ะ คือบทเรียนให้กับเรา เป็นทุกวันนี้
ว่าเศรษฐกิจตอนนี้ ควรจะวางแนวทางการ สร้างโอกาสและทางออกชีวิตยังไง
ในมุมคนรุ่นใหม่
ในมุมที่เราคิด
ในมุมของคนรุ่นใหม่อะค่ะ ถามว่าณปัจจุบันด้วยสถานการณ์โควิดที่มันเกิดขึ้น มีผลกระทบต่อเกษตรกรแน่นอนอยู่แล้ว สิ่งหนึ่งที่มันเป็นโอกาสสำหรับเราและเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับตัวเราอยู่ตลอดคือโทรศัพท์มือถือ อันนั้นคือโอกาสของเรามากที่สุด Facebook ของทุกคนสามารถ โพสถ่ายรูปโพสจำหน่ายบอกราคาไปได้เลยมันเป็นอุปกรณ์สื่อสารที่ง่ายที่สุดเพียงแค่คุณมีอินเทอร์เน็ตมากไปกว่านั้นเราลองเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนแนวความคิดจากเดิมเนี่ยที่เราต้องขายผัก อย่างเดียว เป็นหลาย10กิโล20กิโลลองเปลี่ยนแพ็กเกจหรือว่าลองเปลี่ยนรูปแบบบรรจุภัณฑ์จากเดิมที่ฉันกำหนึ่งมัดยางแล้วก็ขาย ลองเปลี่ยนเป็นเอาใบตองมาห่อไหม ใช้กาบกล้วยไหมทำทั้งที่ น้ำหนักมันเท่าเดิมแต่เราเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์สามารถ เรียกแรงจูงใจให้กับผู้บริโภคได้แล้วก็สามารถเพิ่มราคาให้กับสินค้าเราได้ด้วยอย่ามองว่า เราอย่ามองอะไรที่มัน ต้อง ลงทุนเรามองว่าณปัจจุบันเรามีอะไรที่ดีอยู่แล้วนำสิ่งที่เรามีอยู่มาปรับใช้ด้วยสถานการณ์สภาวะเศรษฐกิจหรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่เหมาะสมกับการที่จะต้องลงทุน เรามีดีของเราอยู่แล้วเลือกมองว่าเรามีอะไรสามารถทำอะไรได้ผัก นอกจากที่ขายสดถ้ามันตัดออกไปแล้วสดขายไม่ได้มาลองมาตากแห้ง ตากแห้งได้ไหม แต่ถ้าตากแห้งไม่ได้เราลองมาทำเป็นน้ำพริกไหมมาทำกิมจิไหมหรือมากไปกว่านั้นถ้าอยากขายได้แบบสดๆเลย จากเดิมที่เราต้องซื้อกับข้าวเราลองนำผักเรา มาทำแล้วขาย ง่ายกว่าไหมดีกว่าไหมคะได้มูลค่ามากกว่าเดิม
และทำไมเป็นคนมองคิดบวก
ทำไมถึงเป็นคนมองคิดบวก ด้วยความที่ อาจจะเป็นเพราะครอบครัวค่ะเขาบ่มเพาะเรามา คือเขาไม่ได้สอนเป็นคำพูดไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นคุณตาหรือคุณยายไม่เคยสอนเป็นคำพูดเขาสอนด้วยการกระทำเขาทำให้เห็น สิ่งนี้คือสิ่งที่เขาทำเขาทำและเขาแบ่งปัน มันก็เลยทำให้เราแบบซึมซับ แล้วก็เห็นมันก็เลยทำให้เราเห็นภาพบวกๆมาตลอดถามว่าเราเคยเจอสถานการณ์ที่ลบไหมก็มี
ยกตัวอย่างแบบ ลบ
คือยกตัวอย่าง
ที่เสียใจสุดๆ
ตอนที่แบบทำงานเลยนะคะในตอนที่ทำงานปัญหาเป็นเรื่องปกติในการทำงานคือเรื่องของคน คือแบบดาวสุดๆคือทำไมอ่ะเราแค่มีความรู้สึกว่า หรืออาจจะเป็นเพราะเราเด็กเกินไปในภาวะที่ในการทำงานเพิ่งจะอายุ18 19แต่ในขณะที่ที่ทำงานเนี่ยเขาอายุ30 40กันแล้วมันเลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าทำไมเขาหรือเขาแก่กว่าเราเขาถึงสามารถพูดคำพูดที่มันแบบ ทิ่มแทงใจเราได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่เราโชคดีที่ พอเรามีปัญหา โทรหาครอบครัวโทรหาคุณแม่ แล้วคุณแม่เป็นกำลังใจให้เราทำให้เราแบบ เริ่มที่จะฟื้นแล้วก็กลับมามองว่า เราจะสนใจคนอื่นทำไม สิ่งสำคัญที่มีค่ามากที่สุดของเราก็คือครอบครัวแล้วก็ตัวเราเอง มันเลยทำให้เราแบบ คีปกำลังใจจากครอบครัวนะคะเป็นแรงผลักดันแล้วก็เป็นแรงสู้ ในทุกๆวัน เท่านั้นเองเราไม่ได้มองว่า ทุกวันนี้เราทำเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง เพื่อตัวเองอ่ะมันก็ส่วนหนึ่งไม่มีใครเป็นไปไม่ได้ค่ะที่ใครจะพูดว่าไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง หนึ่งใช่หนูทำเพื่อตัวเองมากไปกว่านั้น เขาเรียกคือหนูอะ ไม่มีพ่อตั้งแต่อายุ8 ขวบ แต่เนี่ยคือสิ่งที่พ่อหนูทำไว้ให้หนูจะทำยังไงให้มันดีที่สุด ให้มันสมกับการที่เขาทำไว้ให้หนู อันนี้คือสิ่งที่หนูคิดมาตลอดไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าคำว่าเป็น รุ่งประเสริฐวงศ์หรือเป็นลูกสาวของผู้ใหญ่วีระรุ่งประเสริฐวงศ์นี่คือสิ่งที่เขาทิ้งไว้ให้และนี่คือสิ่งเดียวที่ทำให้หนู กลับมาแล้วก็อยากจะทำให้มันดีที่สุดของ กับการเป็นเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นของพ่อหรือว่าของพ่อหลวงก็คือ คำ ไร่แสงสกุลรุ่งของเราให้มันออกมาดีที่สุด แค่นั้นเอง
ถ้าสมมติตัวเองยังไง
สำหรับเป้าหมายในอนาคตของวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์วิถีไทยไร่แสงสกุลรุ่งหรือว่าเรียกสั้นๆว่าไร่แสงสกุลรุ่งของเราค่ะ เราอยากผลิตสินค้าของเราดีๆแบบเนี้ยที่มีคุณภาพไม่ได้เพียงแค่เพื่อคนไทยเราอยากจะส่งออกไปให้ เพื่อนบ้าน ได้ มีโอกาสได้ลิ้มรสสินค้าดีมีคุณภาพ มากขึ้นแต่ว่าตอนนี้ค่ะแบบระยะใกล้ๆที่สุดเนี่ยง่ายที่สุดหนูอยากเห็นสินค้าของหนูนะเข้าในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่า modern trade แค่นั้นเองค่ะระยะประมาณ5 ปีนะคะแต่ถ้า10 ปีอยากส่งออกค่ะก็ประมาณ
จริงไหม
เหนื่อยเต็มที่มากที่สุด ผักสลัด
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟัง
หนูว่าเป็นคนชอบกิน สลัด เราก็มองว่าคือผักสลัดมันแลดูปลูกง่ายเนาะมันก็แค่ยอดเมล็ด90 วันก็คือได้กิน เราก็เลยทดลองทำค่ะ ปลูกในหน้าร้อนเลยค่ะ เจ๊งค่ะ เจ๊งเราก็เริ่มแบบ เราจะทำยังไงดีก็เลยแบบเริ่มหาข้อมูล แลกเปลี่ยนเรียนรู้
ไม่แพ้นะไม่ยอมแพ้สู้มา
ไม่ยอมแพ้ก็ทำได้ค่ะแต่ไม่ได้ออกมาโถแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างคนอื่นเขาทำได้ในระดับหนึ่ง แต่เราก็แค่มีความรู้สึกว่า เราลอง นำมาทำเป็นอย่างอื่นที่ไม่ได้ขายสดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองทำดูก็ทำให้ ปัญหามันมีไว้ให้แก้แต่ทำยังไงให้ ถ้าเราล้มแล้วเราจะก้าวผ่านมันไปได้ยังไงก็แค่นั้นเองค่ะ
แต่ฟังดูคนรุ่นใหม่คือล้มแล้วก็จะเปลี่ยนเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
เขาจะไม่ไปยึดว่าคุณจะต้องกลับไปทำของเดิมทำไมคิดกันแบบนั้น
ด้วยความเราเป็นคนรุ่นใหม่อะค่ะ ด้วยทฤษฎีที่เราเรียน ทฤษฎีสอนเสมอว่าทุกอย่างต้องสำเร็จ มันคือสิ่งที่เราได้รับแล้วก็โดนป้อนมาเสมอทำอะไรก็คือสำเร็จสูตรคิดคำนวณมันออกมาแบบนี้มันจะต้องถูกมันจะต้องสำเร็จเสมอซึ่งแรกๆหนูก็เป็นแบบนั้น แต่ในความเป็นจริงเรากลับมาทำ ทฤษฎีเป็นแค่แนวทาง แต่การปฏิบัติและลงมือทำนั่นคือความจริง สำหรับคนรุ่นใหม่ คือน้อยคนที่จะเรียนรู้แล้วก็อยู่กับปัญหานั้นได้ ไม่ใช่ทุกคน แต่ คืออยากจะฝากบอกกับคนรุ่นใหม่ว่าคุณโชคดีนะคะ ที่คนรุ่นเก่าเขายังเป็นแนวให้คุณได้ อย่าพึ่งท้ออย่าพึ่งล้มมันไม่ได้มีอะไรที่มันได้มาง่าย ๆ บอกไว้เลยว่าทฤษฎีกับปฏิบัติคนละเรื่อง ถ้าคุณไม่ลงมือทำคุณก็จะไม่รู้ความสำเร็จมันเป็นยังไง
ครับ ตอนนี้ผมก็ได้คุยกับน้องแสบ คุณผู้ชมคงได้รู้เรื่องราว ก็เรียกว่าสตอรี่ของไร่สกุล
ไร่แสงสกุลรุ่งค่ะ
ไร่แสงสกุลรุ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามีกิจกรรมที่ หลากหลายมาก มีไร่นาสวนผสม และก็หัวใจสำคัญ ก็คือการเลี้ยงผำด้วยนะครับ แล้วก็มีการแปรรูปเพิ่มมูลค่าด้วย ถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากจะมาเรียนรู้ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้มาศึกษาดูงาน ก็ติดต่อได้ตามเบอร์ที่คุณแสบได้บอกไว้แล้วนะครับ ผม ลุงพรเกษตรก้าวไกลก็ต้องขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ติดตาม แล้วผมเองถ้ามีโอกาส ผมก็จะมาติดตามความคืบหน้า ของเกษตรกรคนรุ่นใหม่คนนี้อีก ซึ่งผมมองว่า เธอเก่งมากนะครับ <laughs> เก่งมากเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ได้มาเยี่ยมชมได้ติดตามพวกผมนะ ต้องขอบคุณมากแล้วก็ยังไงดีอาหาร
สวัสดีครับติ
<laughs> ก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ